อย่าปล่อยให้ Rolex นอนอยู่ในตู้ เปลี่ยนเป็นเงินสดง่ายๆกับ Conrad Time อย่างที่ทราบกันดีอยู่ว่าการสะสมนาฬิกานั้นต้องยอมรับความเสี่ยงอยู่เสมอ ยิ่งอยากสะสมในระยะยาวก็ต้องยิ่งรับความเสี่ยงเพิ่มขึ้นมากเท่านั้น หากไม่ต้องการสะสมหรือซื้อมาในช่วงเวลาสั้นๆ การขายก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่เหมาะสมที่สุดครับ และนี่ก็เป็นเคสที่คุณลูกค้าเข้ามาขาย Rolex กับทางร้านครับ
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับคุณก๊อฟนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เหตุผลที่ทำไมถึงเลือกขายเรือนนี้เหรอครับ
บอกก่อนว่าจริงๆมันเป็นนาฬิกาของคุณพ่อผมได้ระยะเวลาหนึ่งแล้วก็คุยกับคุณพ่อว่าอยากได้เรือนใหม่ก็เลยเอาเรือนนี้มาขาย
เหตุผลที่เลือกขายกับ Conrad Time เพราะอะไรเหรอครับ
เราก็ไปค้นคว้าข้อมูลของร้านต่างๆในอินเทอร์เน็ตก็ไปเจอกับ Conrad Time แล้วก็จากที่พูดคุยในแชทเข้ามาเนี่ยก็ดูเป็นร้านที่น่าเชื่อถือที่สุด
มีอะไรจะฝากให้กับนักสะสมท่านอื่นไหมครับที่ต้องการขายนาฬิกาครับ
ครับก็ท่านใดที่อยากจะขายนาฬิกาหรือเลือกซื้อนาฬิกาเรือนใหม่นะครับ นอกเหนือจากนาฬิกาแล้วก็ที่ร้านมีแบรนด์เนมขายด้วยเจ้าของร้านก็อัธยาศัยดีนะครับเป็นมิตรพูดคุยง่ายแล้วก็ยุติธรรมครับ
ขอบคุณที่ไว้วางใจ Conrad Time นะครับผม สวัสดีครับ
ครับ ครับ